หลายคนก็ติดตามข่าวอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้คุณหมอก็พูดถึงเรื่องของการจมน้ำการเสียชีวิตคุณหมอ ถ้ายังจำกันได้เมื่อเดือนที่แล้ว 24 ตุลาคมน้องมาวินนะ
ใช่
น้องมาวินเนี่ยไปขี่เจ็ตสกีกับเพื่อนนะครับที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับที่กาญจนบุรีปรากฏว่าน้องเนี่ยพลัดตกลงไปแล้วก็ไม่ได้สวมเสื้อชูชีพด้วยนะครับแล้วน้องก็จมหายไปเลยคุณแม่ก็พยายามตามหามาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 24 ตามมา 15-16 วันจนในที่สุดก็ยกเลิกภารกิจไปและก็มาเริ่มภารกิจใหม่เมื่อวันที่ 18 ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทีมงานที่ลงไปค้นกันเนี่ยหลายร้อยชีวิตประมาณ200ชีวิตใช้อุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนที่บินบนอากาศเพื่อจะดูนะครับบริเวณเหนือน้ำโดรนใต้น้ำเพื่อดูว่าข้างล่างมีอะไรเกิดขึ้นนะครับนักประดาน้ำเรือกู้ชีพต่างๆไปค้นหาปรากฏว่าไปเจอร่างของน้องมาวิน
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าจมอยู่ใต้น้ำเนี่ยก็นับแล้วเนี่ย26 วันด้วยกันแต่สิ่งที่ชาวเน็ตเนี่ยนะครับมีการแชร์กันก็คือว่า แล้วก็มีการตั้งคำถามเพราะว่าน้องเนี่ยไม่เน่าครับ ไม่เน่าไม่เปื่อยร่างของน้องเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับอันนี้เนี่ยผิดปกติเหนือธรรมชาติหรือไม่นะครับคุณหมอทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสภาพของน้องเนี่ยอยู่ตรง ความลึกเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ70 เมตร
ครับ
อยู่ลึกลงไปจากระดับน้ำเนี่ย70 เมตรในสภาพนอนหงายร่างไม่เน่าไม่เปื่อย
เป็นเขื่อนใช่ไหมครับ เขื่อนใช่ไหมครับ
เป็นเขื่อนศรีนครินทร์ทีนี้หลายคนว่าเอ๊ะเป็นวิทยาศาสตร์หรือเป็นไสยศาสตร์ครับ
ครับ ครับ
ในขณะที่เนี่ยฮะผ่านไปแล้วเกือบเดือนนะฮะแต่ร่างไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับคุณหมอ
ครับคือถ้าเราศึกษาดีๆนะฮะ เลยจากประมาณสัก30 เมตรลงไปเนี่ยอันนี้เท่าไหร่
70 เมตร
70 เมตรเนี่ย30 เมตรเขาลงไปแล้วเนี่ย มักจะออกซิเจนต่ำแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมันจะลงไปในน้ำก็จากผิวน้ำค่อยลงไปถ้ามันอยู่ในทะเลสาบแบบนี้หรือในเขื่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีคลื่นอ่ะ
ครับ
ออกซิเจนก็จะอากาศก็ลงไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นใต้น้ำลึกๆเนี่ย ก็จะมีออกซิเจนต่ำ
อืม
ก็เหมือนกับเรา เอาไป ไว้ในตู้เย็นอะ
ฮะ
แบคทีเรียมันไม่เจริญเติบโตมันก็ไม่เน่า
อ๋อ
เพราะ การที่ซากสัตว์หรือว่าศพคนจะเน่าเนี่ยมันจะต้องมีแบคทีเรียกิน
ครับ
แล้วแบคทีเรียก็อยู่ในลำไส้เรานี่แหละแต่พอเราแช่อยู่ในน้ำนานๆเนี่ยแล้วเสียชีวิตเนี่ยออกซิเจนไปเลี้ยงแบคทีเรียไม่ได้นะครับเพราะในน้ำมันมีออกซิเจน
อืม ฮะ อ่า
ออกซิเจนก็มักจะ จากลำไส้ออกมาทะลุออกมาเน่ามาหรือว่าจากผิวหนังเน่าลงไปถ้าอยู่ในนั้นเนี่ยก็เหมือนกับอยู่ในตู้เย็นที่แบคทีเรียมันโตไม่ได้
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่อุณหภูมิ เป็นเรื่องอุณหภูมิมันเป็นเรื่องของออกซิเจน
ออกซิเจน
เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นไสยศาสตร์หรือว่าเป็นเรื่องของลึกลับซับซ้อนอะไรนะ
ฮะ
เป็นเรื่องธรรมชาติของการถนอม จะสังเกตได้ว่า ในหลายพื้นที่ที่สามารถเก็บอาหารไว้ใต้น้ำได้นะ
ฮะ
โดยเฉพาะทาง ชาวทะเลที่อยู่ทะเลลึกเนี่ยหรือว่าอยู่ตาม ชายหาดเนี่ย ถ้าเขาจะเอาอาหารเก็บไว้มากๆนานๆเนี่ยเขาเอาถ่วงหินถ่วงน้ำเลยครับ
ฮะ
ลงไปลึกๆเลยปลาเนี่ยถึงตายแล้วก็ถ่วงไปลึกๆมันก็ไม่เน่า
อืม
เพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนครับ
ครับนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ก็อย่าไปคิดว่าเป็นไสยศาสตร์อะไรทั้งสิ้นนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังโชคดีที่ได้พบร่างของลูกชายนะครับเราจะได้ทำบุญสวดกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ใช่ครับพ่อบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางบริเวณเขื่อนเนี่ยก็ค่อนข้างลึกด้วยก็กำลังหาวิธีอยู่ว่าจะกู้ร่างน้องยังไงเพราะว่าเนี่ยต้องบอกว่าน้องเนี่ย เป็นรายที่9แล้วนะที่จมลงไปแล้วหาไม่เจอ
ครับ
แสดงว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างจะลึกมากนะครับแต่ก็ ในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือกันแล้วก็เป็นการนำเอาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะเทคโนโลยีต่างๆที่มีขึ้นเป็นอีกก้าวหนึ่งของการที่จะช่วยกันกู้ร่างหรือว่าการหาร่างของผู้ที่จมน้ำนะครับก็ต้องขอบคุณทางทีมงานด้วยนะครับ200 กว่าชีวิตเลยเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางแล้วก็ใช้ความรู้ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในการหาจนพบร่างน้องนะครับ